สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลถ้วยของสเปน Copa Del Rey ในรอบ สามสิบสอง ทีมกันดีกว่าประจำเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็ปรากฏว่าคู่แรกเนี่ยคอร์โดบาก็แพ้ให้กับเรอัลโซซิดัดไป ศูนย์สอง ส่วนอีกคู่หนึ่งพลิกล็อกเลยทีเดียวฮะ อัลคอยาโนจากเซกุนดาบีครับ เฉือนเอาชนะเรอัลมาดริดไป สองหนึ่ง ด้วยกันในช่วงต่อเวลาพิเศษ สามสิบ นาทีฮะ ก็เป็นโซซิดัดที่เข้ารอบแล้วก็อัลคอยาโนที่เข้ารอบนะครับผม มาดริดตกรอบไปแล้ว และค่ำคืนวันนี้ในรอบ สามสิบสอง ทีมยังเหลืออีก สอง คู่นะฮะ อีบิซ่าจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบิลบาโอแล้วก็คอร์เนล่าจะเจอกับทางบาร์เซโลนา นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้ครับ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยจากลาลิก้าซันตาแดเนี่ยเข้ามาทั้งหมด เก้า ทีมครับ ลาลิก้าสมาร์ทแบงค์เข้ามา สาม ทีม แล้วก็เซกุนดาบีหลุดเข้ามา สอง ทีมด้วยกัน ก็ถือว่าแม่มีทีมล้มยักษ์ให้เห็นแบบอยู่เรื่อยๆในทุกๆรอบเลย